สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมกุหลาบอีกนะคะ วันนี้วันที่ 27 พฤษภาคม ปีนี้ฝนมาดีมากเลยค่ะ กุหลาบก็เริ่มมีใบแล้วก็ต้นที่เราปล่อยให้ออกดอกก็ เริ่มออกดอกกันนะคะ ที่ผ่านมาเดือนเมษาเนี่ยไม่ได้อยู่บ้าน ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ตั้งแต่มีนาเลยค่ะ ปล่อยกุหลาบไปตามมีตามเกิด เราก็มาเริ่มฟื้นฟูดูแลด้วยการ ใส่ปุ๋ย ที่ผ่านมาเราใส่ปุ๋ยสูตร เลขหน้าสูงนะคะ จำเลขไม่ได้น่าจะ 25 88 เนี่ยค่ะ ไปซื้อมาจากร้านขายต้นไม้แถวบ้าน ใส่ไป2รอบแล้วค่ะ มีเวลาต้นไหนที่ ใบเขาแห้งแล้วก็โดนแมลงเกาะเนี่ย เราก็เด็ดทิ้งนะคะ อันนี้คือซิลโรส ซิลโรสนี่เริ่มจะ แตกยอดใหม่ๆเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นยอดแดงๆออกมาก็ชื่นใจนะคะ ซิลโรสเนี่ยอันที่จริงออกดอกเก่ง มีดอกทุกช่อเลยค่ะ นี่โรยแล้ว ด้านข้างนี้คือ Prosperity ใบเริ่มมาแล้วค่ะ นี่ก็ Prosperity เหมือนกัน เมื่อคืนลงมาส่องไฟจับแมลง เยอะมากค่ะ ที่ภาษาอีสานเราเรียกว่าแมงจีนูนนะคะ ตัวสีน้ำตาลตัวโตๆมาลุมกินโต๊ะกุหลาบของเรา มีร่องรอย เก่า ตั้งแต่เดือน มีนาเมษานะคะ มุมนี้เป็น Prosperity ค่ะ เนี่ย แต่กิ่งยาวออกมานอกซุ้ม เราจะทำยังไงดี <laughs> เดี๋ยวค่อยแก้ไขแล้วกันค่ะ Prosperity ค่ะ ใบเริ่มหนาแล้วนะคะ นี่คือหลุยส์ฟิลิปค่ะ ฝนตกทุกวันเลยค่ะช่วงนี้ ก็เลยไม่ค่อยได้มาถอนหญ้าเท่าไหร่ นี้เป็นผักนะคะเพื่อน ไม่รู้ชื่อค่ะ แต่ว่า ชาวอีสานเราเรียกว่าผักลิ้นปี่ เอามากินกับน้ำพริกอร่อยนะคะ ตอนเด็กๆแม่พากิน เราก็เลยไม่ได้ถอนทิ้งค่ะ เก็บไว้ แต่เยอะเลยนะคะ หลุยส์ฟิลิปนี่หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกเล็กๆแต่หอม เดซี่น้อย งอกเองค่ะ งอกไปทั่วเลยนะคะ เดซี่เนี่ย แต่ถ้าเราขุดไปปลูกก็ไม่ค่อยรอดเลยค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงดี เนี่ย เคยลองขุดไปใส่กระถางแล้วก็ไม่ค่อยงาม ก็เลยปล่อยไว้แบบนี้ค่ะ เป็นเหมือนวัชพืชไปเลย อันนี้คือ White Summer Snow พอเราไปดูคลิป ปีที่แล้วช่วงเดือนพฤษภาแบบนี้ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ แต่ปีที่แล้วร้อนมาก ร้อนกว่าปีนี้ แล้วปีที่แล้วมุมนี้เราก็ปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ ปีนี้ไม่ได้ปลูกนะคะ มุมนี้ไม่ได้ปลูก มันงอกเองค่ะ จากร่องรอยปีที่แล้ว อันนี้คือเดซี่ นั่นค่ะ แพรเซี่ยงไฮ้ เดี๋ยวพาไปดูแพรเซี่ยงไฮ้ใกล้ๆ ปีนี้ไม่ได้ปลูกเลยนะคะ งอกเอง พอได้ฝนนี่ก็ขยายเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ พวกนี้เนี่ยเป็นแพรชั้นเดียว เขาเรียกว่าแพรดอกลา นี้แพรเซี่ยงไฮ้พวกนี้เขามีชื่อนะคะ ตอนที่เราปลูกเยอะๆตอนนั้นเนี่ยรู้ชื่อจำชื่อได้หมดเลย ในกลุ่มแพรเซี่ยงไฮ้เขาจะตั้งชื่อกันค่ะ ชบา บางทีเห็นบางคนเขาเรียกผู้ละหงนะคะ กิ่งเขาจะเก้งก้าง อันนั้นดอกแก้วค่ะ พอดอกโรยเราก็ตัดแต่งพุ่มไว้ นี้จะเป็น โมนาลิซาค่ะ ไม่มีเวลาเด็ดใบแก่ค่ะทิ้งเนี่ยพวกนี้ ร่องรอยโดนแมลงโดนเพลี้ย โมนาลิซาออกดอก ดอกไม่ค่อยใหญ่นะคะ ไม่มีกลิ่นหอมเลยค่ะ กิ่งเก้งก้างยาวมาก มุมนี้ปลูกโมนาลิซา นี่ก็โมนาลิซาค่ะ ส่วนต้นนี้คือซิซิลบรูเนอร์ ซิซิลบรูเนอร์ก็จะดอกเล็กๆนะคะ เนี่ยเริ่มมีดอกแล้ว เวลาใส่ปุ๋ยก็จะใส่ปุ๋ยช่วงบำรุงต้นอยู่นะคะ ช่วงนี้ ว่าจะใส่บำรุงต้นอีกรอบนึง แล้วค่อยใส่สูตร 15 สูตรเสมอ นี่คือเกรแฮมโทมัสค่ะ เป็นกุหลาบเลื้อยสีเหลือง กิ่งเก้งก้างมากเลยค่ะ อันนี้ขาวพวง ผักเรางอกเต็มเลยค่ะ ก็พาชมสวนไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศดี อากาศ เย็น ไม่ร้อนลมพัดด้วย ฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนจะตก เดี๋ยวเราก็วันนี้จะปิดท้ายด้วยมุมนี้นะคะ ด้านซ้ายมือคือซิลโรส ด้านขวามือนี้คืออมานดินชาแนล ที่คลิปที่แล้วเราปล่อยให้เขาออกดอกอะค่ะ นี่ค่ะเขาบานแล้ว อมานดินชาแนลมีกลิ่นหอม ก็รีวิวว่าเป็นกุหลาบเลื้อยที่ ปลูกง่ายทนโรคทนแมลง โตเร็ว พวกนี้ก็ปลูกได้อายุเป็นปีแล้วค่ะ ครบปีแล้วค่ะเพื่อนๆ แควเซี่ยงไฮ้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้คลิปเราก็ มาจบเพียงแค่นี้นะคะ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากพาชมสวน สบายๆ ขอบคุณที่แวะมาชมนะคะ สวัสดีค่ะ